ดูแบบว่านี่ไง ใครเนี่ย อ้าวอ้าว อ้าว มาเลยแต่กูได้รางวัลน่ะ <laughs> อะงูกินหาง เด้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  ไอ้เหี้ยไปเมืองไหนเมืองนั้นเขาวุ่นวายกันหมดอะ เด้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  เด้เด้เด้ ไหวกูสัส วันนี้ก็ไม่แดกก็แล้ว เฮ้ยมันเอาจนได้ไหมเฮ้ยไม่จะพังแล้วนะไอ้เหี้ย ตากูบ้างละ
เล่นได้แป๊บนึงไอ้ตัดไอ้ขยะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้โง่ไอ้
มึงไอ้ขยะไอ้เหี้ยไอ้จิกโลเนี่ยเว้ยไอ้เหี้ยหัวเราะ หัวเราะ เฮ้ยหัวเราะ หัวเราะ ไอ้เหี้ยหัวเราะ เฮ้ยเป็นไร เป็นไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ หัวเราะอะไรอ่ะอู้เป็นคุยเลยเป็นคุยไปเนี่ย
เสียงดังหน่อยเหี้ยเสียงดังหน่อย
หัวเราะ หัวเราะเจ๋เลยไอ้เหี้ย หัวเราะ
พูดเหี้ยอะไรไม่ได้ยินฮัลโหล
ไอชิบะโฮบาโฮชิบะโฮมาโฮไอ้หัวเราะตามเลยไอ้เหี้ยแก ไอ้แก เฮ้ยไอ้แกเฮ้ยแก เฮ้ยโง่เหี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 ้ยโง่ เหี้ยแก่โคตรกากเลยไอ้เหี้ย กูให้มึงสองเสาเลยแกมาเลยเหี้ย เริ่มได้ นี่แกหัวร้อน แกหัวร้อนนี่แกหัวร้อนไอ้แก
ไม่ได้ยินนะบอกไว้ก่อน
แกหัวร้อน โง่เหี้ย ไอ้แก่หัวร้อน เฮ้ยขอหนึ่งหนึ่งไอ้แก่เว้ยเฮ้ยกูขอหนึ่งหนึ่งไอ้แก่
ไปวัยรุ่น วัยรุ่นเว้ย
ไอ้แก่โง่เหี้ยเฮ้ยไปนึง แก่โง่เหี้ย
วัยรุ่นไปไหนวัยรุ่นไปไหนวัยรุ่น
เฮ้ยไปเลยไอ้เหี้ยเอ้าอะไรอ่ะ
ไปไหนวัยรุ่นไปไหน
อะไรอ่ะโอ
ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
้ ไอ้เหี้ยหมอนี่เฉยเลย
เฮ้ยทรงโง่ไอ้เหี้ย
วัยรุ่นไปเยี่ยมทางตายคารถเหรอ
เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นตายคารถเหรอวัยรุ่นไอ้สัตว์
กูช่วยมึงเองวัยรุ่นกูช่วยมึงเองวัยรุ่นกูช่วยมึงเอง
หน่อยวัยรุ่นมาคุยกูหน่อย
เฮ้ยไอ้แก่นั่นมันใครวะ เหรอได้ยินปะ ไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่นั่นคือใครอะเพื่อนมึงเหรอ
วัยรุ่น ไม่รู้เพื่อน
ถ้าใครวะทำไมปัญญาอ่อนวะกูชอบว่ะไอ้มึงพากูไปหาเลย ไม่คืออันนี้คือแอดมินเขา
พาไปพานะสภาพเป็นเงี้ยนะ
ทับตายกูเหรอ
แล้วมึงเป็นไอ้เหี้ยเนี่ยวัยรุ่นมึงช็อกตายคารถเหรอวัยรุ่น
แอดมินนะทับตายกูไอ้เหี้ยกูเรามีเรื่องอะไรแก่เลย
ใช่เหรอ
โลเพเหี้ยอะไรเนี่ยทับ
ช็อกตายเปล่า
อะไร
ช็อกตายปะเนี่ยช็อกตายคารถเลยอ่ะ
เฮ้ยไอ้แก่วันเดียวเว้ย
เฮ้ยไอ้โง่ว่าไง
ไอ้
ไอ้แก่หัวร้อนเหรอไอ้แก่หัวร้อนเหรอ
เฮ้ยแต่มึงโง่นะมึงตายคารถนะ
ไอ้แก่หัวร้อนเหรอแก
เฮ้ยขับยังไงให้รถให้ตายคารถอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเปล่าเอาจริงเปล่า
ไอ้แก่เป็นไรหัวร้อนไอ้แก่เป็นไรหัวร้อนอะ ไอ้แก่บอกดังๆหน่อยดังๆหน่อย
เฮ้ย ดังๆหน่อยเฮียพูดเฮียอะไรแพร่มเฮียอะไรใต้ตีนกูอ่ะ
ไอ้แก่เป็นไรไอ้แก่เป็นไรไอ้แก่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเอามันลงรถดิมันลงรถดิเฮียอยู่ใต้ตีนอ่ะเอ้ยอยู่ใต้ตีน
ไอ้แก่เป็นไรอ่ะไอ้แก่เป็นไรอ่ะ
เอ้ยใต้ตีนว่าไงใต้ตีน
ไอ้แก่เป็นไรอ่ะไอ้แก่เป็นไรอ่ะ
ว่าไงใต้ตีนเฮ้ยเฮีย
ไอ้แก่เป็นไรอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะขับยังไงเนี่ยตายคารถเนี่ยไอ้โง่
ทาฟาอะไรอะอะไรอะอะไรแก
เฮ้ยเฮียโง่
หัวร้อนเหรอหัวร้อนยี่อะไรไอ้แกไอ้แกไอ้แกหัวร้อนยี่อะไรไอ้แก
ทรงอย่างโง่เลยควาย ไอ้เฮียมีปัญญาเล่นแค่นี้ขับทรงโง่
ไอ้แกหัวร้อนยี่อะไรไอ้แกอะไรอะไรไอ้แกอะไรอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรแกไอ้เหี้ยบ่อยควายอ่ะบ่อยควายแกอะไรอ่ะ
ไม่หนุกอ่ะไม่หนุกอ่ะทรงว่าไอ้เฮียเฮ้ย โอ้ยเฮีย
แพ้มยี่อะไรแกอะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกเป็นยี่อะไรไอ้เหี้ยแกไอ้เหี้ยแกเป็นยี่อะไร
ถึงแค่มันคุยอะไรก่อนไอ้โง่ เฮ้ยนอนใต้ตีนก็เงียบๆหน่อยสัตว์
เอ้ยเป็นยี่อะไรแกไอ้แกเป็นอะไรเหี้ยบ้าเลยไอ้แกบ้าเลยเอ้ยเป็นไร
พาเลพื้นไปโง่ไอ้ควายมึงอ่ะเฮ้ยมึง
เฮ้ยเป็นไรไอ้แกไอ้แกเป็นไรอ่ะไอ้แกเป็นไรอ่ะ
ด่าคำเดิมอ่ะเฮียกูต้องเจ็บปะวะ ฮัลโหลกูต้องเจ็บปะวะ
อะไรกูต้องเก็บมาวะกูต้องเก็บมาวะกูต้องเก็บมาวะ
ด่า เออไอ้เฮียกูต้องเจ็บป่ะไอ้เฮียด่าคำเดิมอ่ะไอ้ควาย
จะหลุดจะหลุดไอ้เหี้ยโคตรเลยโคตรเบียวเลย
มึงไงมึงไงไอ้เฮีย
เบียวจัดเลยเหี้ยโคตรเบียวอ่ะ
เอ้ยกูเบียร์มึงก็ออกไปไอ้ควายเข้ามาทำไมเอ้ยเข้ามาทำไมอ่ะ
เหี้ยไม่เบียวจังอ่ะเฮ้ยไม่เบียวจังอ่ะไม่เบียวจังอ่ะไอ้เบียวเหี้ยเบียว
สวัสดีครับ
เหี้ย
รอจริงเหรอ
พี่ชาล
เบียว
จริงเหรีอ
เบียวจัดอ่ะเบียวจัดอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เลือกคำถามอีกเลือกคำอีก
อ่ะอย่า
ไม่รอ
อะไร เฮ้ย
พูดไม่ออกดิควาย
จะอะไรเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะพี่
มาลุกขึ้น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 มา
อยู่ดีก็ขับรถไล่ผมแล้วก็หัวร้อนพี่เป็นไรอ่ะพี่หัวร้อนอะไรอ่ะพี่
เอาแล้วมึงทำเหี้ยอะไรไว้อ่ะ
หัวร้อนอะไรพี่หัวร้อนอะไรอ่ะพี่
เอาแล้วมึงตายอ่ะมึงตายอ่ะ
เป็นไรอ่ะพี่เป็นไรอ่ะพี่เป็นไรอ่ะพี่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยมึงตายอะไรอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้มึงทำอะไรวะ
เฮ้ยพี่ เป็นไรอ่ะ
ผัดไทยมึงได้ทำอะไรเมื่อกี้
เฮ้ยหัวร้อนเจ็บเลยหัวร้อนเจ็บเลยอุ้ยตูตาตูตาเลยหัวร้อนอะไรอ่ะพี่
ไม่ทำเลยว่าไอ้เหี้ยตรง
เฮ้ยหัวร้อนอะไรอ่ะพี่หัวร้อนอะไรอ่ะพี่หัวร้อนอะไรอ่ะพี่หัวร้อนอะไรอ่ะอุ้ย
โง่ผัดไทยเองไอ้ควาย
บึมบัมบึมบัมบึมบัม
อุ้ยอุ้ยตูตาตูตาเลยอ่ะพี่หัวร้อนอะไรอ่ะ
เอ้ยตายตายตาย
บึมบัม
เฮ้ยหัวร้อนอะไรอ่ะตาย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 ว้าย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 ตายตายตายว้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 าย
ตายเหี้ยขับรถเองตายเองไอ้โง่ไอ้เหี้ย เลือดกูยังเยอะอยู่เลยไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไร
ขับรถโคตรโง่ขับรถโคตรโง่เหี้ยขับรถโคตรโง่ขับรถโคตรโง่ขับรถโคตรโง่
เป็นเหี้ยอะไร ใช่ใช่ขับโคตรโง่ขับไปขับไปเองตายเองไงควายขับไปเองตายเองขับไปเองตายเองขับไปเองตายเองไงควายเ
ขับรถโคตรโง่ขับรถโคตรโง่ขับรถโคตรโง่ไอ้ขับรถโคตรโง่ขับรถโคตรโง่ ไอ้เหี้ยเบียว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 
โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้แดกบุหรี่แทนข้าวแล้วไอ้เหี้ยเห็นคาบจังเลยไอ้เหี้ยไม่แดกเข้าไปอ่ะ
จริงป้าไอ้เหี้ย ชื่อ
เย้เย้เสียงยังรอเย้เสียงรอจัดเย้เสียงรอจัดเย้เสียงรอจัด
stream ลีโอเซอร์ซี่นะ
เย้ stream ลีโอเซอร์ซี่เชเย้ stream ด้วยเชเช
เคตึงจัด
เชแอคจัดอ่ะไอ้เชแอคจัดอ่ะไอ้เหี้ยเบียวไอ้เหี้ยเบียวแอคจัดอ่ะดูดิครับ
เฮ้ยจริงเปล่า
ดูดิดูดิดูดิ
แอคยังไงแอคยังไงไม่ตายคารถแล้วน้อง
ครับเรามาดูไอ้เหี้ยนี่ครับโคตรเบียวเลยครับนี่ครับโคตรเบียวเลยครับ เบียวจัดเชฟเบียวจัดเลยไอ้เหี้ยหน้ายันนี่ยังเบียวเลยไอ้เหี้ยหน้ายันนะครับอย่างเบียวอ่ะ
หน้ายันว่า ตึงเกินเนี่ย
เชฟเชฟเบียวจัดเบียวจัด
เฮีย ตรงยังไงไม่รู้เฮียขับรถเองตายเองเฮีย
เหี้ยหมอบัฟประชาชน
ทำไมไม่เงียบอ่ะ
ฟังควายพูดไงพี่พี่พูดต่อเลยพี่เอาเลยพี่
เฮ้ยเฮียเท่ว่าเท่สุด
ผมเห็นพี่ขับโง่ๆพี่เฉียนชนหลายรอบเลยแล้วก็หัวร้อนแล้วอูอาอูอาเลยดังหน่อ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 ยอะไรอะดังหน่อยอะไรอะ <laughs> หัวร้อนเจ็ดเลย
ตายเหรอ
มีคลิปด้วยมีคลิปด้วยโคตรสวยอะคลิปอย่างสวยอะพี่
ลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
เอาลงอยู่แล้วพี่เอาลงอยู่แล้วพี่ไม่ต้องห่วงเอาลงอยู่แล้ว
ช่องอะไรครับช่องอะไรครับช่องอะไรครับ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่ค่อยไปติดตามเองเถอะ
โฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย
โอ้ไม่ผมไม่โฆษณาควายๆแบบนั้นหรอกพี่ คนอะไรเขาจะเอาควายลงไปในคลิปพี่เขาจะโฆษณาทำไมอะพี่
เอ้าไอ้เหี้ยสรุปจะเอา
ต้องมีหญ้าแพรป่ะต้องมีหญ้าแพรพี่แดกด้วยป่ะพี่
เอาลงไม่ลงจะเอาลงไม่ลง
เรื่องกูเรื่องกูเสียขี้อะไรอะพี่
เหี้ย
เฮ้ยเป็นไรอะ มึงกับเบียร์ควายเฮ้ยเป็นไรอะเฮ้ยเป็นไรอะเป็นไรอะ
เฮ้ย
เป็นไรอะเป็นไรมึงบ้าเปล่าบ้าเปล่าบ้าเปล่าเหี้ยเบียวเอาเรื่องกูกูหาตังค์เองแล้วเสียขี้อะไรอะ
ไอ้
เสียขี้อะไรเหี้ยแว่นบ้าปะเนี่ยเหี้ยส่งขี้อะไรปัญญาอ่อนควาย
โอ้ย
เฮ้ยเป็นไรอะเป็นไรอะเป็นไรมึงอะเป็นยาอ่อนไอ้โง่ บ่นเหี้ยอะไรบ่นเหี้ยอะไรควายเหี้ยแก่ เอ้ยขำเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยตาฟอร์มขำบ้าปะเนี่ย
เอามันไปไปเหี้ยไม่อยากคุย
เอาไอ้พี่เอาควายเอ้ยเหี้ย ไม่อยากคุยกับคนบ้า ควายเถียงไม่สู้ไอ้เหี้ย ทัก toxic ร้อยเขาไม่กลับมารักแกหรอกมึงก็ไม่ต้องรักเดสัตว์รักพ่องนะไอ้ควาย เหี้ย